ทุกคนดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก็บกันเลยเฮา ไปตาก หนาวแล้วพี่น้อง นะ ได้แล้ว สวัสดีจ้ะพี่น้องป้องปาย แม่แป้งพามาเก็บสำรวจเห็ดป่าเมืองยอตบอยจ้ะพี่น้อง ค่ำแล้วไปตัดขาอยู่บ้านเนาะ นี่ ชัดกันตะแลนมาแล้วนะ เก่า สาวเอาพี่น้อง What? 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 Det finns mycket här. Vad? Jag plockar nu.
ขาไหมพี่น้องจ๋า เบิ่งดู กรอบมาก กำลังขึ้นใหม่นะ ตะมุตะมิจ้าพี่น้องเอ้ย เสียงลมฝนมาวือๆ อยู่นะ เห็ดซอกหิน พี่น้องจ๋า ดึกแล้ว งามแต่ โอ้ เนี่ย แล้วก็ขาที่เป็นอย่างเงี้ยเราจะไม่เอานะคะ ขาเป็นเส้นๆ เดี๋ยวดูดอกก่อน ดอกโอเคใช้ได้อยู่ค่ะ มันจะมีสี่อย่างนะคะทุกคนที่เราจะไม่นิยมเอาไปแล้ว ถ้ายิ่งจะขายให้ลูกค้ายิ่งไม่เอาเลยนะคะ หนึ่งเป็นเส้นอย่างนี้ แล้วสองที่เป็นอมน้ำ สามแล้วจะเป็นแป้งๆ นะคะ เป็นเหมือนเม็ดแป้งทรายๆ นะคะ เหมือนกระดาษที่ละเอียดนะคะ ที่แม่แป้งให้ดู แล้วคือสี่ก็คือที่เป็นทั้งหนอนแล้วก็เป็นไอ้ขึ้นราสีเหลืองๆ นะ ขึ้นสนิมนะคะ แม่แป้งส่งลูกค้านะคะทุกคน คือหนอนมันไม่มีพิษหรอกค่ะ แต่ลูกค้าฝรั่งนะ จำไว้เลยนะ แค่ไม่มี อย. แค่จะหมดอายุ ทุกอย่างจะหมดอายุแค่วันเดียวเขาก็ไม่เอาแล้วค่ะ เรื่องอะไรเขาจะมากินหนอนนะคะ ไม่เอาค่ะ ไม่ส่งลูกค้า แม่แป้งอาจจะได้น้ำหนัก ได้เห็ดเยอะ ได้น้ำหนักเยอะ แต่แม่แป้งจะเสียลูกค้าไปในทันทีเลยนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ แป้งคำนึงถึงเอาที่เราเอาได้ เพราะว่าแม่แป้งต้องแบกไปหลายกิโลนะคะทุกคน สวัสดีจ้า แม่แป้งพาไปเก็บเห็ดอีกแล้วนะจ้าเนาะจ้า อาหารเช้าเบรกฟาสต์ของน้องเคน ของลูกฝรั่ง กินไปหลายคำแล้วจ้ะพี่น้อง มักหลายข้าวเหนียวปลาแห้ง งำ คุณพ่อก็ขับรถไป แม่แป้งก็ป้อนลูกป้อนคุณพ่อไปกินเองไปด้วย ชีวิตมาดามจ้ะ อาหารเช้าน้องเคน เบรคฟาสต์น้องเคนครับ เขากินจนเขาสิอิ่มแล้ว แม่แป้งลืมถ่ายให้เบิ่ง <laughs> โอ้ย ยัด เบรคฟาสต์ เบรคฟาสต์ ข้าวเหนียวปลาแห้งทอดพุ้น แซ่บหลาย อร่อยหลาย เวลากินง่ายๆ จ้ะ สวัสดีครับก่อน เฮ้ย ที่ส่งมานะหมดแล้วนะคะ ปลาแห้ง น้องเคนกินเก่งมากเลยอะ พี่เขาได้กินไม่กี่ตัวเอง อย่าว่าเด้อค่ะ เขากินข้าวเหนียวมันก็ต้องกินมือนี่ล่ะ อ่ะ ลูกเอ้ย ฮ้อนจน อู้ย ควันคุณ บ่ได้สนเลย อื้อ <laughs> กรุบกรุบ ลาเอ้ย แคนน้อย
Så.
Hur mycket tankar du?
Kan jag tanka på? Oj, filma.
เคน อิ่มแล้วบ่ หลายหลายคำแล้วเนาะ อ๋อ ตามแม่มั่งละลูกเอ้ย รอมานานแล้ว ตามแม่แป้งกินแล้วเด้อ กินข้าวนำกัน แล้วไปเจอกันในป่าจ้ะพี่น้อง มา มา ลูกอิ่มแล้วก็ป้อนเจ้าของ ป้อนสามีจ้ะพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่าย ครอบครัวนี่จ้ะ กินทุกอย่าง เมียกินอะไรก็คือกินนะคะ ปลาร้าสับแล้วก็กิน สุดยอด สุดยอดมากๆ โอ้โห อร่อยที่สุดในโลกเลยพี่น้อง เจอกันอยู่ป่าแล้วพี่น้องจ้ะ ไปไปไป คนขา แม่แป้งพามาตะลุยเห็ดที่ป่าเยินเชอปิงอีกแล้วจ้า พุ้น ตัดขาอยู่บ้านเด้อเห็ดนี่ อย่างเงี้ยตัดขาอยู่บ้านเด้อ พุ้นนะ เห็ดจ้ะพี่น้อง งามหลาย นะ เก็บจ้ะพี่น้อง ไม่ใช่นะคะ กินได้อยู่เห็ดนี่ แต่บ่กินจ้ะ หนาวแล้วพี่น้อง นะ ได้แล้ว ขาไหม อ่ะ ทุกคน ดูนะ เป็นไง ดอกไม่รู้ได้อยู่ มันขึ้นเหมือนมันขึ้นราแล้วนะ ขึ้นราแล้วทุกคน คืออยู่เอายากแท้ ตากนะทุกคน สนะ โซ่ คุณ เบิ่งพี่น้องสิเอาได้บ่ เอาไปตาก โอ้ บ่ได้หรอก เฒ่าแล้ว ทุกคนดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก็บกันเลยเฮา ไปตากนะคะทุกคน อมน้ำใช่เนาะ ขาบ่ได้ละนะ ได้อยู่ เอารังผึ้งออกไปเลยนะคะ เองจะไปตัดขาย เอ้ย ตากขาย ได้ขาปะน้อ เน่า เท่าไหร่ อ๋อ พ่อตามมาแล้ว เน่าจ้ะพี่น้อง โอเค ได้อยู่ ได้แล้ว <laughs> อมน้ำนะคะทุกคนเห็นไหม Min röda väska också.
กันเน่านะคะ อันนี้มันทำให้เน่าเร็วนะคะทุกคน กลิ่นเหม็นคือศพเนี่ย ถ้ามันเน่าอ่ะ เนี่ย ดูหนอนเพียบเลย เนี่ย หนอนไม่พออมน้ำอีกต่างหาก เห็นน้ำออกมาไหม นะ นี่แหละ ใช่หรือเปล่านะ ยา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  <laughs> ตากแล้ว แม่นอยู่ดอก เดี๋ยวดูก่อน ไม่เน่านะ โอ้ แต่คือ ค่ะ โอเค เน่าบ่น้อ ไม่เน่า
Vill du ta jackan, är du säker? Ja, du behöver inte, du kan bara gå upp här. Där är det liksom så du går upp snart. Upp på tre.
ขายแม่แป้งจะเก็บวันสุด ถ้าจะขายแม่แป้งจะเก็บวันสุดท้าย เก็บวันเสาร์อาทิตย์นะคะทุกคน นี่เก็บไปตากก่อนนะ เน่าบ่เนาะ เกือบเน่า ขางามอยู่พี่น้องเอ้ย ขาไปตาก คันตะแลนพี่น้อง อันนี้ไปตัดขาอยู่บ้าน ฮะ Traktor kommer, eller? Nej, vi inte parkerar på plats.
Vi ser vad han gör.
Vill de? เกือบพลาด Kan vill du kissa? Vill du kissa? Mamma hjälper dig. Nej, nej, gå inte, gå inte. Stanna med mami. Vill du kissa? Mamma hjälper dig. Kom, kom.
มีคนมานะคะ รีบเก็บ เก็บเห็ดไม่หมด
Sätta på. Ja.
ออกก็เร็วๆ คนมาหาแล้วนะ Knyta. Han gör aptiten konstigt. Fin kantarländer, det är bara det där.
Jag inte passa för vi klippa kan det.
นี่ ทุกคนคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่เป็นครอบครัว อมน้ำเด้อจ้ะพี่น้อง เห็นปะ เนี่ย บางทีแม่แป้งตัด ทุกคนคิดว่ามัน ทำไมมันไม่เน่าแต่ตัดเนี่ย คนอยู่เมืองนอกเขาสิรู้จ้ะ สามอันเรียงงามกระดอ โอ้ เน่าคนน่ะ อมน้ำคัก ฝนตกใส่เขาคัก เนี่ย อมน้ำมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยค่ะทุกคน บีบน้ำ โอ้ย บีบน้ำก็ออกปูด เป็นช่วงหน้าฝนเนาะ เน่า งามหลายก็ โอ้ รู้เลย ปาด งามกระดอ โอ้โห My God เน่าไหม ไม่เน่าจ้า เราได้ โคนขามันอยู่ในนี้เลย เอามาตัดนะคะ โคนนางาม นี่เราได้เยอะ กลวง นี่ได้ เนี่ย ก็ตัดหญ้าก็ตัดเอาเห็ดแม่พี่น้อง Kolla. มันเป็นชันนะคะ ตั้งไม่ได้ ทุกคนแม่แป้งมาไม่ทันดูดี ไอ้ก้อนหัวแดงซะด้วย Ta ändå baby. Det kan
Nej, den ser. Jag ska ta den.
Torka dem. Vänta.
Ja, tror vi.
Jag kan kolla lite bara. Kolla.
Kolla här.
Ja, ดูดิ Jo. อ๋อ ตัด Nästan. อ๋อ nästan. เกือบได้อะ
Så du tagit den förra veckan. Nej, den är helt
ตายแล้ว
tragic.
เสียดายแท้หมดทุกอย่างเลย โอ้ <laughs> ป้าป้าจะเจ็บเอา เดี๋ยวไปตัดขา ดูพี่น้องเอ้ย มาบ่ทันพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ้า โอ้ยเสียดายเนาะ ดูค่ะทุกคน ใครเหยียบเนี่ย โอ้ขางามกระดอจ้ะทุกคน อือหือ ขางามมากไปตากจ้ะ นอนออกนะ